ครับน้องนภาสาวน้อยกว่าน้องทันนิดหน่อยนิดเดียว ทวีนั่งเป็นกำลังใจให้ก็พอนะคะน้องมาริวันก็สวัสดีค่ะแม่งามแมนบอนอวันนี้ ก็มี สวัสดี พี่อุดรลูกคนหล่อนะคะวสันมา สวัสดีเสียงเพราะมากค่ะ ขอบคุณนะคะให้กำลังใจช่างเอิร์ธแต่ว่าไม่วิ่งไม่วิ่งออกมาเหมือนของช่างเอิร์ธนะคะของช่างเอิร์ธกับหัวใจก็วิ่งออกมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกับพานจ้ะเพราะว่า ลังค้นเพิ่นกะโดนอยู่ใส่เวลาโดนแน่คุณลังค้นเพิ่นคุณนะคะ น้องมาริวัน ใส่ได้อยู่บ่นี่ สวัสดีนะคะสวยที่สุด พี่คำนนก็สวัสดีช่างเอิร์ธนะคะ สวัสดีค่ะคุณสว่างน้องสวัสดีพี่คำรณค่ะพี่อุดรก็สวัสดีครับน้องทันคนสวยที่สุดขอบคุณค่ะพี่อุดรที่สวยที่สุด ที่ชมน้องทันน่าจะเลิกเล่นแต่ว่าก็เห็นลงสตอรี่ธรรมดาอยู่ แต่ว่าพี่วัดไม่ลงแล้วเพราะว่าเห็นมีผิดกฎผิดอย่างเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะพี่ที่โอ้ยอันคอมเมนต์บแลนก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะสวัสดีทุกท่าน พี่พรทิวาก็เกี่ยวก้อยพี่สว่างนะคะขอเกี่ยวก้อยพี่สว่างนะคะ สวัสดีค่ะหรือไก่ปลาน้องท่านกับบลูเนาะ ไข่เต็มเลย สว่างพี่อุดรก็สวัสดี เพราะว่าเวลา ลงคลิปลงอันตัวหนังสั่นหนังยาวไปนะบ่ใครได้เอา มันอืดท้อง วันนี้น้องพี่กินข้าวแล้วมันอืดท้องพี่อุดร คุณน้ำผึ้งหวานก็สวัสดีพี่อุดรนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อุดรนะคะ ที่สุดจ้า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  สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่หมดครับพี่อุดรแต่อยู่อุบลราชธานีครับอาจารย์ พี่อุดรแต่อยู่ สวัสดี พี่อุดรลูกคนหล่อนะคะวสันมา สวัสดีเสียงเพราะมากครับ เราสิไปบ้านผู้ใดอีกถ้ามีบ้านตรงไหนเปิดก็บอกน้องทันเด้อน้องทันจะได้ไปถูกว่าเด้อจ้า วันอันงวดที่มานี่ <laughs> สวัสดีครับคุณทันแวะมา สวัสดี AI สวัสดี Facebook วันนี้เปิดคร่าให้น้องทันด้วยนะคะ เปิดตาให้น้อง น้องมะลิวันก็ ไปรับ สายมาค่ะอ๋อน้องมะลิวันไปรับมีแต่อะไรก็ไม่รู้อันนี้หน้าขาวผ่องเขายังยองใยหน่อย เขายังมองหน้ามองหน่อยเนาะน้องมะลิ เป็นจังใดคุณนะคะ น้องมาริวัน จะได้สวยงามๆมั่งจะได้มองแบบ ลื่นหูลื่นตาหน่อยเนาะไม่งั้นหน้ามีแต่ น้องมาริวันก็ ไปรับ สายมาค่ะอ๋อน้องมาริวันไปรับคุณนะคะ น้องมาริวัน พี่ทอฝันก็สวัสดีนะคะ พี่พรทิวาก็สวัสดีพี่สว่างนะคะยินดีที่ได้รู้จักนะคะเกี่ยวก้อยจ้าทุ่มเนาะพี่มนมนเนาะประมาณ3 ทุ่ม คุณน้ำพึ่งหวานก็สวัสดีค่ะพี่มนมนสวัสดีนะคะคุณมนเป็นโอ้ยเอาไปส่องไม่เป็น <laughs> พัดลมอยู่นี่คือบ่เย็นเดี๋ยวนี้ไม่เห็นน้องวัดเลยน้องทันโอ้พี่วัด มนขึ้นบ้านเปิดบ้านเหมือนเดิม มาแน่หน้ามาแน่เจ้าโอ้ย เพราะว่าหน้าเหลี่ยมมุ่งมุ่งไหลก็เลย ลอง ทาแอปบ้างเนาะ ได้เห็ดปะเนาะจ้า อันแม่นอันพี่คำล้นจ๋าแม่นอัน แม่นไข่มือนี่บ้านน้องทันอบอุ่นจนร้อนจนเหงื่อไหลหัวล้านไหล ไหลเป็นทางเลยจ้ะ มือนี่บ้านน้องทันอบอุ่นจนร้อนจนเหงื่อไหลหัวล้านไหล ไหลเป็นทางเลยจ้ะ สอบ น้องมะลิวันก็รอตรวจสอบนะคะสวัสดีนะคะก็ให้น้องมะลิวันผ่านไวๆนะคะผ่านการตรวจสอบไวๆขอชม ไม่มีรูปโปรไฟล์แต่ว่า อันนี้เป็นอาเนาะค่ะเนาะอายุขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเด้อจากที่มาส่งกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะอันไปอันเว้า คุณน้ำพึ่งหวานอาจสิบ่ใครขยันเท่าใด <laughs> สู่พี่อุดรกับน้องนภานี่ขยันแท้ละจ้า แต่ว่าน้องทันนี่ได้รางวัลแบบว่าฟังหน่อยจ้า <laughs> พี่ทันกินข้าวอิ่มแล้วร้องไม่ได้แล้วน้องมะลิวัน สวัสดีพี่อุดรนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อุดรนะคะ วันก็สวัสดีคุณพี่สว่างนะคะ แตะไม่ได้เลยแตะไม่ได้พี่สว่างก็สวัสดี พี่ทอฝันนะคะ พี่สว่างแต่น้องทันยังไม่เห็นพี่ เพราะว่าหน้าเหลี่ยมมุ่งไหลก็เลย ลอง ทาแอปมั่งเนาะ ตอนต้นบักม่วงบ่จ้า เก่งคักเนาะ บักม่วงต้นหนึ่งมีตั้งหลายสายพันธุ์ ผิดกฎผิดอย่างเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะพี่ที่โอ้ยอันคอมเมนต์บ่แลนก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าสวัสดีทุกท่านเนาะเพิ่นเป็นช่างเสริมสวยให้เพิ่นมาติดไฟให้เพิ่นก็เฮ็ด แต่เพิ่นก็เฮ็ดใส่ได้อยู่ คันแม่นอยู่ไกลนี่ ขีดยุงแล้วนั่งได้ข้างล่างเย็นสบายเอ้าสวัสดีจ้าน้องมาริวันคนสวย สวัสดีทักทายการตรวจสอบไวๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจากคุณพรชัย วันนี้ผมหัวจะเจอคุณทันครับโอ้ อันมือนั่น ขอบคุณนะ สวัสดีค่ะพี่ที่ลา ที่เกเรอยู่เรื่อยจ้ะ พี่พร น้องทันจะเกเรแต่ ก็จะพยายามขึ้นเวทีที่ว่าพี่พรที่ว่าก็สวัสดีน้องทันคนสวยที่สุดขอบคุณค่ะที่มีคำลงท้าย แวะเอากำลังใจมาส่ง มื้อนี้ว่ามียุงน้องทันก็เลยนั่งอยู่ข้างล่างสวัสดี8ดวงตา9ดวงตาสวยๆนะคะป้าดน้องถึงว่าน้องทันอ่านว่าทันพิทะสวัสดี AI สวัสดี Facebook วันนี้เปิดคร่าให้น้องทันด้วยนะคะ เปิดตาให้น้องทายครับขอบคุณค่ะพี่สว่างขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ พี่คำลนนะคะช่างเอิร์ธ ใส่ได้อยู่บ่นี้ สวัสดีนะคะแนนจ้ะสวยสวยน้อยกว่าน้องทันนิดเดียว น้องนภาก็สวัสดีพี่คำลนนะคะเอาคือห่อนแบบนี้สื่อไข่ไก่เด้อจ้ะ ไข่ไก่นกไก่ไก่น้ามันบ่จ้ะไก่ปลาเพิ่นเอิ่นไก่พี่ทอฝันนะคะสวัสดีจ้าจ้าจ้าน้องทันไม่เห็นพี่ทอฝันขอโทษขออภัยด้วยจ้าสวัสดีพี่ทอฝันนะคะ ค่ะขอบคุณวันนี้พี่ AI ไม่เห็นให้ดวงตาเลย พี่ AI ไม่เห็นให้ดวงตาเลยจ้า ขอบคุณค่ะ เอาน้องนภากำลังรับชมนะคะน้องนภากำลังรับชมหรือว่าคอมเมนต์ไม่ขึ้น สวัสดีพี่สว่างก็สวัสดีพี่ทอฝันนะคะ พี่สว่างแต่น้องทันยังไม่เห็นพี่ค่ะน้องมาริวาน ขอบคุณนะคะ วันนี้แก้มพี่ก็แดงออกต่องเลยน้องมาริวัน <laughs> นั่งอยู่ข้างบนเนาะพี่ทวีนั่งอยู่เป็นประธานให้อยู่ข้างบน อาจจะโดนกำจัดคอมเมนต์หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่เป็นไรนะ อันลงล่าสุดเพิ่นบอกว่าถ้าอะไรดับอีกทีเขาบอกว่าเขาจะปิดโหมดเขาบอกงี้ <laughs> น่าจะปิด สร้างเนาะเพิ่นเป็นสร้างเสริมสวยให้เพิ่นมาติดไฟให้เพิ่นก็เฮ็ด แต่เพิ่นก็เฮ็ดไฟได้อยู่ คันแม่นอยู่ไกลหวาน ทางเอิร์ธก็สวัสดีทักทายค่ะสวัสดีทักทายผู้ใดเนาะวันนี้เนาะ คุณน้ำผึ้งหวานเนาะค่ะเนาะสวัสดีครับคุณน้ำผึ้ง ที่วาสอนศิลป์นะคะช่างเอิร์ธ